นี่ครับวันที่3ของเขาล่ะครับ สองมือ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับผม อยู่กับเราช่องพังขันเงินนะครับผม ครับวันนี้ ฝนตกทั้งวันเลยนะครับผม ดูแมงจีนูนของเราก็จะมาอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ สภาพแบบนี้ <laughs> สปาโคลนอย่างเต็มที่เลยนะครับวันนี้ ซุ้มท่าทรายของเราวันนี้เฉอะแฉะไปหมดนะครับผม เฉอะแฉะมากๆ เดี๋ยวเราก็จะพาน้องเขาไปอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัว แล้วก็เข้าหลักใหม่นะครับ หลักนี้ก็ไว้ตอนกลางวัน วันไหนแดดออกก็จะมีร่มนะครับ เดี๋ยวให้ควานพาไปอาบน้ำก่อนนะครับ โอ้หิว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 ขอสักคำก่อน โอ้ยหนอ จะไปอาบน้ำนะครับ ไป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 จะไปกินน้ำแท้ๆ ก็ยังเอาไปได้นะครับผม เดี๋ยวเราตามไปนะครับผม เดี๋ยวคุมาบ่นาย ถือไป คาบไว้นะครับ แต่ไม่ยอมเคี้ยวนะครับนี่ เอา คาบไว้อย่างนั้นลูก ก็มากินเอาล่ะ โอ้โหสปาโคลนเต็มที่เลยวันนี้นะครับ ดูครับ ทางก็เฉอะแฉะไปหมดนะครับวันนี้ เพราะฝน กำลังหยุดตกนะครับ ฝนกำลังหยุดนะครับ ก็มีเฉอะแฉะนิดหน่อยนะครับ เมื่อเช้ากินน้ำบ่ลิง บ่กินนะ ไม่กินน้ำตั้งแต่เมื่อวาน2 วัน 3 วันนี้ครับ ดูช่วงค่ำนี้จะกินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห โบวี่นอนนี้เลยเหรอ
ไม่ครับ
ไปนอนไหนครับ
ไปนอนกับเพื่อนนู่นเลยครับ
อ๋อไปนอนกับเพื่อน
ไปจ่าสวยเลยไปจ่าสวยเลยก่อนไปจ่าสวย ปะปะปะ ไปจ่าสวยก็เลยไปจ่าสวยสวย
โอ้โห ดูครับแต่ละเชือกครับ สปาโคลนกัน <laughs> นี่ครับตอนกลางวัน ก็โบวี่ก็จะผูกตรงนี้นะครับผูกหลักนี้นะครับเพื่อจะใกล้ๆน้ำมีร่มได้เล่นน้ำด้วยนะครับ ตอนกลางคืนก็จะเอาไปผูกกับเพื่อนๆที่ ลาน กิจกรรมนะครับ วันนี้อนุญาตให้ลงเลย แต่อย่าให้เล่นแรงเด้อ ข้ากินน้ำอยู่โอ้ข้ากินยำหยาอยู่ ดูวันนี้ ข้าจะกินน้ำอยู่นะครับ ดูตักน้ำอย่างนี้กินแน่นอนครับโอ้โห มาแล้วนะครับ
คำแรกของ2 วัน
โอ้โห ใน2 วันนี่มากำลังมากินวันนี้นะฮะ นี่ครับวันที่3ของเขาล่ะครับ2 มือ ยืนก่อนยืนก่อน บ่กินน่ะ กินสองมื้อแค่นั้นบ่ ไป ลงอาบเลย สาม ลง ลง ลงนอนลูก ลงนอนลูก
นอนลงเลย นอนลง
สิกินดินนี่เนี่ย
เอา นี่นอน เอา เอา นอนลง
นะครับ ให้มานอนน้ำวันแรกเลยนะครับ
นอนลง
ในรอบ 4 เดือนนะครับ ลงอาบน้ำในรอบ 4 เดือนนะครับ วันนี้ควานลิงก็จำเป็น
นอนลง
อย่าบังคับแฮงเด้อลูก
โอ้ย เอา
อย่าเล่นแรงเด้อ
เอา
นี่ไม่เคยนอน ไม่อยากนอนนานนะครับ อย่าบังคับเขาเด้อ เขาบ่นอนก็บ่นอน
เอา เอา
อยากจะขึ้นแล้วนะครับนี่ ไม่รู้ว่ารีบไปไหนนะครับ รีบไปกินหญ้าอีกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับนี่
เอา
ถอยลูกถอย ให้เขาสาดน้ำให้แน่ลูก
ถอย
เออ ทำความสะอาดเนื้อสะอาดตัวหน่อย เป็นสาวเป็นแท้แม่
ถอยเลยถอย
จะไม่อาบน้ำก่อนนอนเนาะ
เอา เอา ถอย ถอยไปถอย นอนลงนอน ถอยมานอนลง เอา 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 เอา
อย่าบังคับ อยากขึ้นมันก็ขึ้น
กินหญ้าครับผม
ควานลิงบอกว่าห่วงหญ้ามาก กลัวไม่ได้กินหญ้านะครับ กลัวไม่ได้กินอาหาร รีบเหลือเกินเนาะ หลังไม่ สะอาดเลยนะครับรีบมาก วันนี้ดีหน่อยแล้วนะครับผม ก็เริ่มกินอาหารกิน เริ่มกินน้ำ แล้วนะครับ ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับวันนี้ เพราะว่าวันนี้ ฝนก็ตกอยู่นะครับ แต่ก็กินน้ำให้นะครับ3 ตักนะครับผม ถ้าปกติแล้ว3 ตักนี่ไม่พอนะครับผม ในแต่ละวันนะครับ ต้อง ครั้งละ ไม่ต่ำกว่า6 7 8ขึ้นไปนะครับ สาวขันเงิน แต่วันนี้ก็ ดีขึ้นมานิดนึง กินได้3 ตักละ เดี๋ยวรอชม วันพรุ่งนี้อีกจะกินหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะกินนะครับผม อันนี้ก็ฝนตกแดดไม่ค่อยมีนะครับวันนี้ ก็เลยไม่กินน้ำเลยนะครับ อากาศดีมากๆวันนี้นี่ ฝนตกทั้งวันเลย ดูโอ้โห ทางเราก็เฉอะแฉะ ไม่น่าเดินเลยนะครับนี่ นะครับ รีบเดินมาไม่รู้ว่ารีบเดินมา อะไรนะครับ อยากกินอาหารเร็วๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ อ้าว ไปไหนอีกแล้ว อุ้ยมาขโมยหญ้าเขาเลยนี่ อ๋อ รีบมาหามงคลนี่เอง โอ้โห นี่ครับ รีบมาหาชัยมงคลนะครับผม โอ้โห มาเจอผู้บ่าวชัยมงคลอยู่กับผู้บ่าวชัยมงคลแล้วนี่ ผู้บ่าวเห็นผู้บ่าวก็ชอบนะครับ ครับก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม ฝากช่องพังขันเงินไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปดูคลิปหน้าครับผมส่วนคลิปนี้ควานหลายและสาวขันเงิน ควานหลิงก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค